สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Nine of Pentacles ส่วนเขาเป็น 6 คทานะคะ เมย์มองว่าวันนี้ใครที่เป็นคนโสดนะคะ ชาวมังกรอาจจะได้เจอนะคะ คนที่น่าสนใจคนหนึ่งอะคนที่จะมาพิชิตใจคุณนะคะ คุณอาจจะโสดมาสักพักหนึ่งแล้วนะ คนคนนี้เป็น The Winner นะคะ 6 คทาหมายถึงผู้ชนะ เขาสามารถที่จะเอาชนะใจคุณได้ ส่วนตัวคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครเหมือนกันนะ แต่ว่าอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ มีไพ่คำแนะนำมาบอกว่าให้ release your ex นะคะ อย่างไรก็ตามคุณควรที่จะลืมคนรักเก่านะคะ ถ้าคุณเคยผิดหวังนะคะ ในความสัมพันธ์มาก่อน อันนี้อาจจะหมายถึงตัวคุณมังกรหรือว่าแฟนคุณก็ได้นะคะ คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะ จะต้องมีการตัดเอาเรื่องในอดีตทิ้งไปก่อนนะคะไพ่ no นะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจข้างหลังแปลว่า อย่าไปสงสัยในตัวของคนใหม่คนนี้นะคะ เขาจะไม่เหมือนคนรักเก่าของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นอย่าเอาเรื่องเก่าๆมาปะปนกับเรื่องปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยดีแล้วคนคนนี้นะคะคบได้แล้วก็เขาเป็นคนดีด้วยเป็นคนที่เหมาะสมกับคุณ แล้วสามารถที่จะเอาชนะใจคุณได้นะคะคบกับเขาเนี่ยเหมือนกับได้รางวัลนะคะ เปรียบเสมือนรางวัลนะคะ ผู้ชนะเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครแต่งงานกันแล้วหรือว่าเป็นแฟนกันนานแล้วเนี่ยเมย์มองว่าวันนี้เป็นวันดีๆที่จะได้ปรับความเข้าใจกันนะ ต่างคนต่าง มีพลังงานบวกนะคะ เข้ามาคุยกันมาเคลียร์ใจกันนะคะ แต่มี condition เดียวก็คือว่าจะต้องปลดปล่อยเรื่องในอดีตนะคะ อย่าเอาเรื่องในอดีตมาพูดกันนะคะ ปัญหาเก่าๆหรือว่าความผิดเก่าๆนะ ก็ถ้าเกิดว่าสามารถตัดเรื่องเก่าไปได้เนี่ย จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ แบบราบรื่นนะ